สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการต้นกล้าทีวี รายการดีๆ ที่มีเนื้อหาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชม ดิฉันนางสาวกัลยาณีคำลือฤทธิ์
และดิฉันนางสาวสิรินภาอินทรภูมิค่ะ พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพังโคนวิทยาคมของเราค่ะ ว่าเขาใช้หลักการอะไรในการดำเนินงานเพื่อให้ประสบผลสำเร็จนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะมาชมการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพังโคนวิทยาคม เรามารู้จักที่มาของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพังโคนวิทยาคมกันเลยค่ะ
เนื่องจากปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่เร่งแก้ไขอย่างจริงจัง โดยในปัจจุบันนั้นปัญหายาเสพติดกำลังระบาดในกลุ่มเยาวชนที่อายุน้อยลงทุกปี โรงเรียนพังโคนวิทยาคมจึงดำเนินงานรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน สนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการมาโดยตลอด และได้เข้าร่วมโครงการปลุกกระแส To be Number One ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในปี 2545 ณ โรงเรียนคำเพิ่มวิทยา จากนั้นจึงจัดตั้งชมรม To be Number One ขึ้นภายในโรงเรียนในปี 2547 และจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในปี 2555 ค่ะ สำหรับการดำเนินงานชมรม To be Number One โรงเรียนพังโคนวิทยาคม เราดำเนินงานภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์หลัก และ 3 องค์ประกอบ หรือที่เราเรียกว่า 3 ก 3 ย นั่นเองค่ะ กที่ 1 คือกรรมการ คณะกรรมการของชมรม To be Number One ประกอบไปด้วย 3 ส่วนดังนี้ค่ะ 1. คณะกรรมการดำเนินงาน 2. คณะกรรมการที่ปรึกษาและประสานงาน 3. คณะทีมนำและทีมเครือข่าย โดยคณะกรรมการจะดำเนินงานอยู่ตำแหน่งวาระละ 2 ปีค่ะ ส่วนกที่ 2 นะคะ คือกองทุน กองทุนของชมรม To be Number One โรงเรียนพังโคนวิทยาคม มีแหล่งที่มา 5 ทางด้วยกันคือ 1. การระดมทุนเข้าเป็นสมาชิกของชมรม คนละ 2 บาท 2. สมทบทุนจากเงินรางวัลในการประกวดกิจกรรมต่างๆ 3. จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรม เช่น เสื้อ สติกเกอร์ชมรม ขนม และของที่ระลึกต่างๆ ค่ะ 4. เงินงบประมาณตามโครงการจากทางโรงเรียน 5. เงินสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น เช่น เทศบาลตำบลไฮหย่อง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ห้างร้านเอกชนต่างๆ ค่ะ และกอที่ 3 คือกิจกรรม ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพังโคนวิทยาคม มีกิจกรรมอย่างหลากหลายเพื่อให้สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมตามความถนัด และความสนใจอย่างสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจและมองเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ ทางนี้นะคะ ทางชมรมได้จัดกิจกรรมเพื่อสนองต่อ 3 ยุทธศาสตร์หลักคือ ยุทธศาสตร์ที่ 1 รณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราได้จัดกิจกรรมรับสมาชิกใหม่เพิ่ม ทำให้จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ กิจกรรมเสียงตามสาย วิทยุชุมชน เคเบิลทีวี เว็บเพจ Facebook แผ่นพับ กิจกรรมปลูกกระแสหน้าเสาธงและในชั่วโมงประจำสัปดาห์ ยุทธศาสตร์ที่ 2 สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตให้กับเยาวชน ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพังโคนวิทยาคม ได้ก่อตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ขึ้น ในวันที่ 26 มิถุนายน 2555 ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา EQ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้วัยรุ่นที่มีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือ ได้รับการศึกษาแนะนำที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่ผ่านการอบรม 2. ให้วัยรุ่นที่ได้ประสบการณ์ และเพิ่มพูนทักษะจากการแก้ไขปัญหาและพัฒนา EQ ด้วยตนเองจากกลุ่มเพื่อนในวัยเดียวกัน 3. เพื่อให้วัยรุ่นได้มีโอกาสใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และเสริมสร้างความสุขให้กับตนเอง โดยการฝึกทักษะทางด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ หัตถกรรม เป็นต้น จากอาสาสมัครและผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านค่ะ 4. เพื่อให้โอกาสแก่วัยรุ่น ได้มีสถานที่ที่เหมาะสม และเป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่ายในการทำกิจกรรมที่สนใจร่วมกันค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 3 สร้างและพัฒนาเครือข่ายและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เราได้จัดกิจกรรม อบรมนักเรียนแกนนำ TO BE NUMBER ONE ค่ายพัฒนาอาสาสมัครประจำศูนย์เพื่อนใจ และ TO BE NUMBER ONE สัญจรค่ะ
และที่ได้จบลงไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพังโคนวิทยาคม ก่อนจากกันไปเรามาทิ้งท้ายกับภาพกิจกรรมชมรม TO BE NUMBER ONE กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ